I was busy thinking.
สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรามาชวนพูดคุยเรื่องประกันรถยนต์ไฟฟ้านะครับ วันนี้เป็น neta V แล้วกันนะครับ อยากรู้ว่า neta V ตอนนี้ประกันชั้นหนึ่งกี่บาทนะครับ แล้วมันมีชั้นอื่นไหมนะครับ ซึ่งเราจะเข้าไปที่เว็บของรู้ใจนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าผมได้ลองเข้าเว็บอื่นๆแล้ว แล้วผมรู้สึกว่ารู้ใจเนี่ย interface วิธีการเข้าอ่ะ ง่ายง่ายดีนะครับ แล้วก็มีรถไฟฟ้านะครับ ส่วน แบรนด์อื่นนะครับ ที่เกี่ยวกับการซื้อประกันรถยนต์เนี่ย ไม่มีรถไฟฟ้านะครับ มันมีไม่กี่แบรนด์ที่กล้าจะทำรถไฟฟ้านะครับ ซึ่ง เเขาบอกว่า อีกปีสองปีเนี่ยเขาจะเริ่มใช้ ประกันแบบใหม่ ประกันแบตเตอรี่แบบใหม่แล้วนะครับ ก็คือใครที่มีรถไฟฟ้าเนี่ย มันจะไม่ใช่รับประกันตลอดอายุอายุการใช้งานแล้วนะครับ มันจะเป็นประมาณว่า เอ่อเป็นปีๆนะครับ ดูตามสภาพแบตนะครับ ถ้าแบต หนึ่งปีอย่างเงี้ย มันก็ยังดีอยู่ ก็อาจจะรับเคลม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าอีกปีต่อมาแบตเหลือสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะหายไปเงินมันก็จะไม่ได้ไม่ได้เต็มร้อยก็อาจจะเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของการจ่ายเงิน ค่าแบตอะไรประมาณนี้ครับ เป็นขั้นบันไดอ่ะนะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็ต้องใช้แน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวได้ใช้แน่นอน เพราะว่า แบตเขาก็จะไม่รับประกันตลอดตลอด แปด ปี เก้า ปีนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ปีต่อปีนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้แต่ว่าใกล้จะใช้แหละนะครับ เดี๋ยวก็คงใช้อ่ะปี สอง ปีนะครับ แล้วก็รถไฟฟ้าก็จะเยอะกว่าเดิมนะครับ มาเรามาดูประกัน neta V กันนะครับ ส่วนลิงก์นี้นะครับ เดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับ ก็แปะไว้ไหน แปะไว้ที่ ตามคลิปเลยนะครับเนี่ย ทุกคลิปที่ผมสอนนะครับ ผมก็จะสอน แต่งรูปนะครับ ถ่ายรูปนะครับ ความรู้ต่างๆนะครับ ไปเที่ยวรีวิวของนะครับ เป็นไลฟ์สไตล์นะครับ บัตรเครดิตก็มี ประกันรถยนต์อะไรก็มีหมดอ่ะ อยากรู้อะไรผมก็อยากสอนอะไรผมก็แปะไว้หมด แล้วก็จะมีลิงก์ Affiliate Program ด้วยนะครับ ซึ่งทำกับแบรนด์ Asset Trade นะครับ อันนี้ก็เป็นของแท้แน่นอนนะครับ กดเข้าไปก็ ก็จะเจอลิงก์นะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย สมมุติกดมาใช่ป่ะ ก็เลื่อนลงมานะครับ ที่คำอธิบายนะครับ หรือว่าคอมเมนต์เนี่ยผมก็จะแปะไว้นะครับ เพื่อนๆหาอะไรก็ กดได้เลยนะครับ มีตั้งแต่สมัครบัตรเครดิตออนไลน์นะครับ อ่า หรือประกันรถยนต์นี่ออนไลน์รู้ใจอยู่ตรงนี้นะครับ มีสินเชื่ออื่นๆด้วยนะครับ ขอสินเชื่อบ้านเกียรตินาคินมีนะ สินเชื่อรีไฟแนนซ์ก็มีนะครับ ใครที่แบบโอ้โหแม่งไปแบงค์แล้ว วุ่นวายนะครับ อย่างล่าสุด คนรู้จัก เขาก็มาบ่นไปแบงค์ทีแบงค์ก็แบบ พูดซะแบบเราตัวเล็กอะนะครับ เหมือนไม่ค่อยอยากจะช่วยเท่าไหร่อะไรแบบนี้พูดจาไม่ค่อยดีนะครับ ก็ลองขอออนไลน์ดูก็ได้นะครับ นี่มีประกันสินเชื่อรถยนต์ด้วยนะครับ มี เก็บคูปองส่วนลดส่งฟรี Shopee Lazada ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาว่ากันมาดูกันต่อ รู้ใจปุ๊บพอกดเข้ามามันก็จะเด้งมาหน้านี้เลยนะครับเพื่อนๆสามารถ ขอสินเชื่อออนไลน์ได้เลยนะครับนี่ไล่ลงมานี่ ผ่อน สิบงวด เฮ้ย ผ่อนสิบงวดได้ด้วยนะครับผ่อนสิบงวดได้นะลดดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อ ระบุติดกล้องถ้าติดกล้องอ่ะมันจะลดไปอีกนะครับ แอปแจ้งเคลมเห็นพิกัด เรียลไทม์นะครับหุ้ย บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงดูแลคุณทุกเวลาเฮ้ยเจ๋งว่ะ การันตีถึงไวภายใน สามสิบ นาทีนะครับรับประกันงานซ่อม สิบสอง เดือนคืนเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากเจอถูกกว่าเฮ้ย ช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วไทยนะครับแม้ไม่ธรรมดาเคลมขนาดนี้อันนี้เบอร์นะครับถ้าทำไม่ได้นี่โดนนะโดนนะอ่ะทีนี้เรามาดูประกันรถยนต์นะครับกดเลยปุ๊บ ทีนี้ เขาก็จะสวัสดีเราด้วยความแบบ ด้วยความเอ็นดูนะครับผมชอบโฆษณาเขาที่เป็นจิงโจ้นะครับ เนี่ยแบรนด์อยู่ตรงนี้ครับ neta มีนะ บี วาย ดี มีนะครับ neta มีเทสลามีไหม เทสลาเดี๋ยวผมดูก่อน เทสลาก็มีไหมครับ เออวันนี้เอา neta แล้วกันนะเทสลาไว้กันรอบหน้านะครับไม่อยากให้มันเกินสิบนาทีนะครับ ทีนี้ neta V มีรุ่นเดียวนะครับ แล้วก็สมมติเอาปี ปีหกห้าก่อนนะครับเดี๋ยวเล่นสองรอบ แล้วก็ มีรุ่นเดียวนี่หว่า ตรงเนี้ยถ้าเพื่อนๆส่วนใหญ่มันจะติดกล้องมาแล้วล่ะก็กดใช่เลยครับมันลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับติดกล้องแล้วก็ เลขไมล์เท่าไหร่ก็บอกเข้าไปนะครับสมมติอ่ะหมื่นหนึ่งถึงหมื่นห้านะครับกดสิ แล้วก็รถใช้เพื่ออะไรส่วนตัวครับนะครับ ส่วนตัว แล้วก็ ไปทำงานอ่ะสมมติใช้มากกว่าสามครั้งต่อสัปดาห์นะครับขับบ่อย เคลมหรือยังอ่ะสมมติว่ายังไม่เคลมเลยนะครับสมมติเพิ่งออกใหม่ รถคันนี้อยู่ระหว่างผ่อนไฟแนนซ์ใช่ไหมใช่สมมติผ่อนอยู่นะครับ คุณแต่งงานหรือยังอ่ะสมมติผมเป็นชายโสดนะครับวันเกิดหนึ่งเดือนสิบเอ็ดอ่ะสมมติ สองห้า สามศูนย์อ่ะโอเคประมาณสี่สิบเนาะ เอออย่างอย่างประมาณสามสิบกว่า ปุ๊บ คุณมีใบขับขี่มาแล้วมากกว่าหกปีอ่ะลองลองอันนี้ตอบเป็นความจริงนะ ปัจจุบันหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ นะฮะ ต่อไปนะครับ รู้จักเอ่อ กรมธรรม์ปัจจุบันได้รับส่วนลด ประวัติดีเท่าไหร่ไม่รู้ครับ <laughs> ไม่รู้ไปก่อน อยากให้กรมธรรม์ของคุณคุ้มครองวันไหนพรุ่งนี้ได้ไหมล่ะ อีกคลิกเดียวคุณจะได้เบี้ยที่ประหยัดสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เพราะว่าไอ้แบงก์อื่น ไอ้ไม่ใช่แบงก์อื่น เว็บอื่นอ่ะ แม่งกรอกงงเว้ย รู้ใจแล้วกรอกง่ายดีนะครับ ใครใช้รู้ใจผมว่าดี รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ รถหนึ่งปีประกันเหลือแค่ หนึ่งหมื่น นะครับ neta เนี่ย เจ๋งว่ะ ก็คือ หลายคนไม่รู้คิดยังไงนะ แต่ผมอ่ะ ถ้าอยากจะซื้อรถไฟฟ้าก็อยากจะได้แบบถูก ถูก ถูกไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าแบตมัน แบตมันก็ประมาณน่าจะสัก สี่แสนมั้งนะครับ ก็ สิบ ปีถ้ามันพังก็ ก็ ก็ ก็ใช้แล้วทิ้งอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ไม่ต้องเสียใจมาก หรือว่าอาจจะขายรถเป็นซากได้นิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะครับ เหมือนเราซื้อมือถือถ้าใช้ไปหลายๆปีมันก็ขายไม่ค่อยได้ราคาเนาะ นี่นี่ ทุนนะครับ อันนี้ทุน สี่แสนสี่ นะครับ สี่แสนสี่ ก็รถมัน ห้าสี่ ใช่ไหม ก็จะขาดทุนประมาณแสนหนึ่งอะ ขาดทุนเล็กน้อยนะครับ ไม่เป็นไรนะฮะ นี่นี่ อันนี้ก็จะมีถ้าคุณขับชนคนอื่นถูก ถูกชนจากคนอื่นถูกต้อง ถ้าคุณขับชนไม่มีคู่กรณีระวังด้วยนะ อ่ะ ถูกนี่คือได้นะครับ ถ้าคุณขับชนวัตถุหรือสัตว์ได้ ถูกขโมยหรือไฟไหม้ได้ ภัยธรรมชาตินะครับ รวมน้ำท่วม เฮ้ย รวมน้ำท่วมด้วยนะครับเนี่ย ถ้ากระจกเสียหายนะครับ เราจะดูแลค่าซ่อมหรือค่าเปลี่ยนให้ ถ้าเกิดอุบัติเหตุ ต้องให้บริการรถยก เราจะช่วยรถของคุณไปอย่างที่ใกล้ที่สุด เฮ้ย ฟรีเหรอ ดีนะเนี่ย นะครับ คุ้มครองทรัพย์สินบาดเจ็บเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับ เมื่อบุคคลภายนอกได้รับบาดเจ็บ เห็นไหมครับ ติ๊กมาที่หนึ่ง หนึ่งล้านนะครับ อืม คุ้มครองค่ารักษาพยาบาลแล้วก็ชดเชยบุคคลภายนอก เมื่อคุณทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดต่อคนเห็นไหมครับ หนึ่งล้าน ต่อคนนะ หนึ่งล้าน สูงสุด สิบ ล้านบาทต่อครั้ง ความเสียหายของทรัพย์สิน คุ้มครองทรัพย์สินหรือความเสียหายของรถคันอื่นเมื่อเกิดอุบัติเหตุ ห้าล้านนะครับ โอ้ มาปรับรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะปรับได้ คุณอยากซ่อมรถที่ไหนดี ศูนย์สิครับนะมีตั้ง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ในเครือเขา กว่า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของลูกค้ารู้ใจ เลือกซ่อมที่อู่ในเครือเห็นไหมครับ เมื่อคุณเป็นฝ่ายผิด ยินดีจะรับผิดชอบเองแค่ไหน สามพัน นี่คืออะไรอะ ถ้าคุณเป็นฝ่ายผิด เราจะช่วยลดค่าเบี้ยประกันให้กับคุณนะครับ อ๋อเหรอ อ๋อ มันคือค่า access แค่ access ป่ะ ค่าแรกเข้าที่เราแบบเราเป็นคนผิด อันนี้ไม่แน่ใจนะเพื่อนๆ ใครรู้บอกทีนะครับ ใช่ไหม ค่าเสียหายส่วนแรกดียังไง กว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกกรมกรมธรรม์ที่มีค่าเสียหายส่วนแรก อ่ะ ส่วนแรกเหมือนแรกเข้าเหมือนค่า access ป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เอาไปก่อน สามพัน ถ้าเรา ถ้าเราผิด ใครขับรถคนนะครับ สูงสุดได้สี่คนนะครับ มาเสริมแผนคุ้มครองกันนะครับ นี่ อ่ะประมาณนี้นะครับ ค่ารักษาพยาบาล อุบัติเหตุ ส่วนบุคคลสูงสุด หนึ่งแสนนะครับ คุ้มครองแล้วก็ชดเชยค่ารักษาพยาบาล เมื่อคุณและผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บรวมทั้งคู่กรณี ที่ไม่มีประกันหรือวงเงินคุ้มครองไม่เพียงพอ ค่าประกันตัวนะครับ ดูแลค่าประกันตัว แต่เราหวังว่าคุณจะไม่ต้องใช้มันนะ สามแสนนะครับ อ่ะ อันนี้ไม่ได้ติ๊ก ไม่ได้ติ๊ก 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 โอเค ประมาณนี้นะครับ สุดยอด neta V สองพันยี่สิบสอง นะครับ อันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ทุน สี่สี่ศูนย์ สี่แสนสี่ นะครับ อันนี้นี่ประมาณนี้ ซ่อม อ่า ซ่อมศูนย์ ค่าเสียหายส่วนแรก สามพัน ระบุผู้ขับขี่สูงสุดได้สี่คน การบาดเจ็บหรือเสียชีวิตบุคคลภายนอก หนึ่งล้านเอาไปเลยนะครับ บาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ หนึ่งล้าน ทรัพย์สินของบุคคลภายนอก ห้าล้านต่อครั้ง ค่ารักษาพยาบาลและประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคล หนึ่งแสนต่อคนนะครับ อ่า ประมาณนี้ <sighs> ไปต่อได้เลย อ่ะ ไม่ไปต่อแล้วนะครับ จบนะครับ เดี๋ยวขอไปเลือก เดี๋ยวมัน มันออก มันออกยังไงวะ อ่ะ โอเค ต่อไปเป็นปีล่าสุด เมื่อกี้เท่าไหร่นะ หมื่นกว่าบาทใช่ไหม เดี๋ยวลองดูอีกอันหนึ่งสิ ปีหกหกอ่ะ ปีล่าสุด อันนี้ก็ทำไป ปึ๊บ ใช้ส่วนตัว ใช้มากกว่าสามครั้ง เคลมไปศูนย์ ไฟแนนซ์ โสด เมื่อกี้ผมใส่อะไรวะ อ่ะ มากกว่าสามปี ปึ๊บ ไม่ทราบ พรุ่งนี้ โอเค มาดูราคากันนะครับ เมื่อกี้หมื่นต้น โอ้ นี่ก็พอกันนะครับ หนึ่งหมื่น กับอีก สี่ร้อยเก้า บาทนะครับ ก็ชั้นหนึ่งของ neta V ไม่ได้แพงเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ neta V ถือว่าเป็นรถไฟฟ้าที่คุ้มค่านะครับ ปัญหาของมันคือเด้งครับ โช้คมันไม่ดีครับ โช้คมันเด้งดึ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 งต้องเอาไปเปลี่ยนช่วงล่างนะครับ ถ้าเปลี่ยนช่วงล่างแล้วผมก็เห็นเขาวิ่งกันสบายๆนะครับ แล้วก็มันประหยัดด้วยราคาถูก แล้วก็มันชาร์จ ชาร์จเร็วได้นะครับ เวลาออกต่างจังหวัดก็ไปชาร์จเร็วได้นะครับ แล้วก็ยอดก็เป็นอันดับสองรองจาก Atto สามนะครับ Atto สามขายได้ประมาณเกือบเกือบหมื่นห้านะครับ ส่วน neta ก็ประมาณ เก้าพัน เกือบหมื่นนะครับ ก็ถือว่าขายดีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีมาก็จะเป็น neta neta วี สอง แล้วก็ neta S นะครับ แล้วก็ neta X นะครับ รอดูกัน ส่วนศูนย์ผมเห็นสร้างอยู่นะครับ ตรงแจ้งวัฒนะเนี่ยสร้างมาเป็นปีแล้วยังไม่เสร็จเลย แต่ว่าตอนนี้เห็นหลังคาและเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ ปีหน้าผมว่าน่าจะพร้อมนะครับ เขาเด่นเรื่องทำราคานะครับ ถ้าทำราคาดี ผมว่าก็ขายดีนะครับ ขายดีแน่นอนนะครับอ๋ออ่ะทุนประกันอันนี้ สามแสนหก กว่าทุกคน เมื่อกี้มัน สี่แสน กว่าเนาะ เออ ทุนไม่เท่ากันนะครับ เออ ทุนรถใหม่ดีกว่า เอ้ย ทำไมรถใหม่มันทุนมันน้อยกว่าวะ เออ ผมงงว่ะ เฮ้ย ผมงงว่ะ เออ ผมเข้าใจว่ามันน่าจะต้องเยอะกว่าเนาะ เออเว้ย เออ อ่ะ ตาม ตามนั้นอะ ตามนั้น สามหก ผมอาจจะกรอกอะไรผิดก็ได้นะครับ โอเค ตามนี้ครับทุกคน ฝากไลค์ ฝากแชร์นะครับ แล้วก็ JS14 Artworks นะครับ ฝากติดตาม ฝากสมัครสมาชิกด้วยนะครับ ใกล้จะแสน sub แล้ว ชอบคลิปไหนก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ ก็กดมาเนี่ย อยากจะ support กันก็แค่สมัครบัตรเครดิตก็ได้ หรือว่าขอสินเชื่อบ้านก็ได้ หรือว่าเก็บคูปองส่วนลดส่งฟรี Shopee Lazada ก็ได้นะครับ ซื้อมือถือนะครับ ซื้อประกันรถยนต์อย่างที่ผมแนะแนะนำของรู้ใจก็ได้นะครับ ได้หมดนะครับ โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ